สวัสดีครับแฟนเพจซ้งเทอร์โบครับ ส่งงานเจ้าคุณปู่นะฮะ คันนี้นะครับมาจัดชุดเล็กเลยชุดเล็กก็มี เทอร์โบ 3,000 ปาก44ตัวใช้งานขาวเฮด แล้วก็ระบบกรอง ฝาปั๊มเทอร์โบ นะครับ นี่ชุดเล็กนะครับแล้วลูกค้าสั่งทำท่อเพิ่มแล้วก็ใส่วัด boost เล่นขนาดไหน ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยเจ้าคุณปู่นะครับคุณปู่อยาก ติดบูทไวนะครับนี่ครับ มาวิ่งกัน รถเยอะนะครับเดี๋ยว ว้าว แบบเอ้า
เออได้เลยพี่
เป็นไง
ผ่านเลย <laughs> โอเคอะพี่สุดยอดเลย
เป็นไงครับ สุดยอดเลย
เออ ไม่ต้องกดเยอะอ่ะ งั้นแต่ก่อนนู้นต้องกดเยอะไง
ได้เลย โอเคเดี๋ยวเลี้ยวกลับ
ไหนครับ
ไปอีก มาดูอีกรอบหนึ่ง ใช้บูทไม่เยอะนะครับ
ผ่านเลยว่ะพี่
โอเคไหมครับ
ลูกนี้ใส่ข้างในก็ดี
ลูกยี่ใส่ตั้งนานแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ ออกตัวเร็วไง
<laughs> ออกดีนะครับเกียร์สองก็ออกได้นะ
ใช่ครับ
ตอน
เราเลี้ยวซ้าย
มาตอนกลับเป็นไง
คนละอย่างเลย
<laughs> โอเคนะครับถ้าใครชอบก็ เข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ารับจบครับภายในวันเดียว โอเคถูกใจนะครับ FC ที่ไหนครับ
หมู่บ้านนักกีฬาครับ
หมู่บ้านนักกีฬานะโอเคครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ